บรรยากาศฝนตกที่ทุ่งนาค่ะ วันนี้มานาค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้คงจะไม่ร้อนแล้วค่ะ มาแรกๆร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆเออ เด็กเทพมาเจอเด็กต่างจังหวัดมาเจอความร้อน ฮ้อนแฮงค่ะพี่น้อง ตอนเช้าๆสิบรรยากาศดี แต่กลางเว็นนี่โอ้ยอยู่บ่ได้เลยค่ะฮ้อน ทุ่งนา นี่ค่ะ ฝนตกค่ะมื้อนี้ ตกแต่เช้าเลย ว่าสิปลูกผักปลูกบ่ได้แล้วฝนตก บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ ค่ะ บรรยากาศดีแฮงฝนตก กำลังสิปลูกผัก ฝนตก ขุดบ่ได้ เข้าเถียงนาน้อยก่อน นะคะฝนตก น่ามาดู ผักกันละค่ะ พามาปลูกผักจ้าวันนี้ปลูกผักบุ้ง กวางตุ้ง กาดดอก ผักบุ้ง ผักชีไทยผักชีหอมค่ะ อันนี้ผักชีลาวค่ะ อันนี้ปลูกหอมละ ปลูกหอมละ จะเอาอัน ที่ไทย ผักชีลาว ห้อยไปนำกัน เสียงปลาบ่อน เดี๋ยวก่อน เสียงปลา ถ้าเอามาหมดเอาไว้ก่อน มีผักบุ้งอันนี้ผักชี เดี๋ยวตัดผักชีก่อน เองเอง อืม ที่ไทย เอาเลย ปลูกผักชีไทยไปกิน อันนี้ผักชีไทย อันนี้กวางตุ้ง ตัดกัน มันหลาย ปลูกอย่างละนิดละหน่อย ต้องปลูกหลาย ปลูกไว้กิน ผักบุ้งปลูกทางพุ่นเนาะ อืม ผักบุ้งผักบุ้งเขาดี ผักบุ้งเขาปลูกของนี่เนาะพ่อ ไปถอยไปกัน ถอยไปก่อนนะกดกล้อง เสียม โอ้ ผักบุ้งเฮา มาปลูกผักอยู่สวนค่ะ อยู่หน้าค่ะ นี่ค่ะบริเวณ
ใส่แรงงานผัวนะครับ
ได้ ได้อีกต่อไปเนี่ยอาจจะ
ไม่ได้ใส่รถ
<laughs> ต่อไปอาจจะมีผักเขียวๆเต็มไปหมด แต่ตอนนี้ยังโล่งๆอยู่ค่ะ กล้วยอันนี้น้องปลูกไว้ให้ค่ะ กำลังเจอฝนกำลังงามกำลังบำรุงค่ะ มีพนักงานมาขุดให้ค่ะ
แรงงานสามีนะครับ
<laughs> พนักงานมาขุดให้ สิปลูกบักอื้อสิปลูกฟักทองกินยอดค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาพวกอันผักตรงผักซี่ปลูกถั่วถั่วพุ่ม ปลูกเอาไว้กินค่ะ เพราะไม่ได้ซื้อเขา มาบ้านนอกก็สิมีแต่รายจ่ายนะคะมัน ปลูกผักปลูกหญ้ากินแล้วค่ะเพื่อนๆ จ้างพนักงานมาขุดให้ พนักงาน วี ไอ พี <laughs> ต่อไปมองนี่ก็สิมีแต่ผักแล้วค่ะนี่น้อง นี่สะ ยายาเนเปียกับยาหวานอิสราเอล น้องเพิ่นปลูกไว้ให้งัวกิน แล้วก็ตักน้ำในสระนี่แหละหดผักค่ะเพื่อนๆ อันนี้ทำน้ำ เรียกน้ำน้ำไฟน้ำ คันมาไหลมานี่ก็ให้มัน ซุ่มซ่ำก็พักค่ะนี่ ให้มันไหลแล้วเราก็ทำแยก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  ใส่น้ำเวลาเราใส่มันก็สิไหลมาพี่ น้ำจังบ่ต้องเสีย บ่เสียให้บ่เสียน้ำ แม่นว่าฝนสิตกดี ก็ตกดีแต่กลางวันก็ร้อนค่ะนี่น้ำให้มันไหลมาพี่ค่ะ ทำน้ำให้มันไหลมาพี่ไหลมาพี่ แล้วเราก็เช็ด ทางให้มันไหลลงนี่แค่นา ให้มันไหลลงนี่ลงหลุมกล้วยหลุมผักนี่ค่ะให้มันไหลลงนี่ มันซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คลอง คลองน้ำ คลองน้ำ ตอนนี้เพิ่งกับหว่านผักหว่านเม็ดผักปลูกผักเริ่มเพิ่งเริ่มต้นค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะมีผักมีปลูกถั่วพุ่มข้างๆปลูกถั่วพุ่มแล้วก็ปลูกอ้อย อ้อยสิงคโปร์อันนี้หลุมถั่วนะถั่วพุ่ม นี่ตะไคร้ ตะไคร้ผักขิงไข่ มันในที่ปลูกปลูกวันก่อนเคลื่อนชะอมผักขา อันนั้นมันห่อนแห้งบางเนี่ยค่ะ ใหม่เลย ถั่วแปบ ถั่วแปบ ขึ้นกับฝนตกมาเช้ากับฝนตกค่ะ แต่กลาง กลางเว้นฮ้อนฮ้อนค่ะเพื่อนๆมันก็เลยใหม่ค่ะ อันนี้ข่า ข่าข่ามาจากบ้านข่าป่า ข่าป่าแต่แถวบ้านเรียกต้นกระทือค่ะข่าป่า หัวมีหัวอยู่แต่ยังไม่ได้ปลูกนี่คือต้นมัน อันนี้คือเคนา เคนาแตกยอดนะ อันนี้อ้อยดำค่ะ นี่อ้อยดำ อ้อยดำแต่พักอยู่นี่ผักบุ้งนาหลายหลายค่ะ ผักบุ้งนายอดแดงๆอะค่ะ ผักบุ้งอันผักบุ้ง ผักบุ้งขาว ผักบุ้งไทยก็เอามาอยู่ค่ะแต่ว่าว่าท่านได้ปลูกยันมันตายก่อนหมดอยู่ ยันมันตายหมดก่อนอยู่มันได้ตายก่อนหมด ตายหมดก่อน อันนี้ก็สิขุดสิปลูก ฟักทองเม็ดที่เก็บไว้ล่ะค่ะ กินแล้วก็เก็บเม็ดเอาไว้สิมาปลูกกินยอดกินดอก คันมันมีหน่วยออกมาก็สิผลพลอยได้ กินยอด ปลูกได้แล้วบ่พนักงาน พนักงาน วี ไอ พี ปลูกได้แล้วบ่ <laughs> เดี๋ยวเขาก็สิไปทำงานแล้วค่ะ อันนี้ให้เขาขุดไว้ให้ก่อน ไปทำงานหาเงินให้คุณเมียใช้ <laughs>
ไอ้ร่องนี่ ขุดตื้นเกินไป มันต้องเลาะใหม่
อืม
ขุดแบบ
แม่ปลูกแม่ขุดเนาะมาเสาแม่ขุดเนาะมาเสานี่
มันบ่ลึกไงเนี่ยเห็นไหม มันบ่
เสาแม่ขุดบ่มีแห้งขุด ขุดจะดีฝนตกเสย ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวขอปลูกก่อน ปลูกผักก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิฮ้อนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเบิ่งดู